ค่ะ วันนี้มาพบกับสายลมไมล์น้อยโอนไวขายรถมือสองส่งทั่วไทยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มาพบกับรถ NISSAN MARCH เครื่องอีโคคาร์นะคะ NISSAN MARCH 1.2 เครื่องอีโคคาร์ EL นะคะ ปี 2010 นะคะ รุ่นนี้เป็นสีขาวรุ่นสียอดนิยมเลยค่ะ นานๆจะมาสักครั้งหนึ่งนะคะ เป็นปุ่มนะคะ ปุ่ม Push Start smart key สตาร์ทได้ทุกวันพุธนะคะ วันพฤหัสสตาร์ทไม่ได้ พูดเล่นอ้าวเดี๋ยวเราจะมาชมภายในกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ ก่อนที่จะไปดูชมภายในนะคะ ต้องแจ้งก่อนว่าคันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ
ขาวมัก
ถูกแล้วขาวมุก
ขาวพาม
เดี๋ยวสายลมนะคะ จะพามาดูภายในรถนะคะ เป็นปุ่ม push start นี่ค่ะกุญแจ ก็มานั่ง นะคะ เลขไมล์น้อยนะคะ ถ้าเห็นสายลม โอนไวแล้วก็ไมล์น้อยเนี่ยมาดูเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์นะคะ 127,975 กิโล ก็เฉลี่ยแล้วตกปีละ 12,000 นะคะ วิ่งน้อยมากเลยค่ะ คันนี้น้อยจริงๆนะคะ แอร์ก็เย็นฉ่ำ เพลงก็เสียงดังถ้าเราเปิดดังนะคะ
อันนี้ ปุ่ม
ปุ่ม push start
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะ
พฤหัสสตาร์ทไม่ได้นะครับต้องพุธเท่านั้นนะครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ นี่นะคะเป็นปุ่ม push start นี่ค่ะ แอร์ก็เย็นฉ่ำมาก ถ้าความรู้สึกหรือว่า กลิ่นเสียงของแอร์นะคะ ว่านั่งตรงนี้แล้วมันเย็นมากจริงๆเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่ามันเย็นจริงๆเย็นจนหนาวนะคะ เพลงก็ดังถ้าเราเปิดดัง น่าเห็นไหมคะ คมชัดหมดค่ะ นะคะที่สำคัญก็คือ คันนี้เป็นเบาะหนังเพราะทำไมเจ้าของเดิมนะคะ เป็นบริษัททำเบาะหนังนะคะ หุ้มเบาะหนังอย่างดีเหมือนกัน รักษารถดีมากมีรถหลายคันนะคะ ท่านผู้ชมดูนะคะ เกียร์ก็ใหม่นะคะบ่งบอกเกียร์ออโต้หัวเกียร์ก็ใหม่บ่งบอกว่าเจ้าของเก่ารักษาดีมากนะคะ เหมือนเดิมตัว P ตัว R ตัว N ตัว D เหมือนกันนะคะ ก็จะโชว์เนี่ยค่ะ เกียร์ออโต้ นี่กุญแจ นะคะกด push start กุญแจสำรองก็มีนะคะ ค่ะ ภายในก็ประมาณนี้นะคะ ไม่มีตรงไหนช้ำเลยนะคะ ดูได้เลยค่ะคอนโซล เก๊ะที่ใส่ นะคะ ได้ ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวพาไปชมภายนอกแล้วก็ข้างหลังนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะมีสปอยเลอร์หลังนะคะแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3แล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังด้วยนะคะอุปกรณ์ก็อยู่ครบนะคะ ได้ค่ะเดี๋ยวเปิดภายในให้ชมค่ะ โช้คอัพดีมากเลยเห็นไหมคะอยู่ปั๊บเลยนะคะรถคันนี้บ่งบอกว่ายังไงคะเจ้าของเดิมรักษาดีมากเดี๋ยวท่านผู้ชมดูแล้วจะตกใจอุปกรณ์อยู่ครบค่ะใหม่กิ๊กๆเลยนะคะ สะอาดสะอ้านเพราะยังไม่เคยใช้เลยนะคะอันนี้บ่งบอกว่ารถมีประสิทธิภาพดีนะคะคนซื้อคนขับก็จะสบายใจได้นะคะ จ้ะ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆคันนะคะที่สำคัญคันนี้นะคะ ล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กเดิมๆมากเลยค่ะ นะคะดอกยางก็ยังอยู่เห็นไหมคะ ซูมใกล้ๆดอกยางก็ยังอยู่นะคะเดิมจริงๆเห็นไหมคะ NISSAN MARCH นะคะ ท่านผู้ชมจะได้สบายใจด้วยนะคะ ยางใหม่4เส้นค่ะนะคะ หลังจากชมรอบๆคันเสร็จแล้วนะคะเรามาชมห้องเครื่องกันค่ะ ดูเลยค่ะห้องเครื่องนะคะดูได้เลยนะคะ1ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วนะคะที่สำคัญดูเลยค่ะหัวน็อต หัวน็อตก่อนนะคะ เห็นไหมคะถูก ไม่เคยหมุนไม่เคยขันอะไรเลยนะคะดูหัวน็อตได้ดูนะคะชมห้องเครื่องกันก่อนค่ะผู้ซื้อจะได้สบายใจนะคะคนขายก็สบายใจ ซื้อเงินสดเงินผ่อนได้หมดเลยนะคะให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆนิสสันเห็นไหมคะ นะคะเน็กอาร์ตยังอยู่ครบเลยนะคะ โอเคนะคะ แบตก็ใหม่ด้วยนะคะนี่ วันที่5เนี่ยค่ะเห็นไหม เดือน5ปีที่แล้วนะคะโอเค โลโก้ไม่ช้ำเลยนะ NISSAN MARCH โลโก้จะสวยมากโลโก้จะไม่ช้ำไม่มีรอยเลยนะคะเห็นไหมคะ ใหม่กิ๊กกิ๊กเลยค่ะเขาเรียกใหม่กิ๊กกิ๊กนะคะโอเค จุดเด็ดนะคะ ที่ช็อตนี้ค่ะที่สำคัญคันนี้นะคะมีป้ายประมูลขายด้วย เปิดออกเลยค่ะเป็นนะคะกร6622นะคะหรือการเงินรุ่งเรืองการงานก็รุ่งเรืองนะคะหรือเรียกอย่างหนึ่งว่า88 6บวก2เป็น88นะคะเราขายถูกมากราคาป้ายประมูลก่อนนะคะ จดไว้เลยค่ะหรือให้ลูกหลานจดไว้เลยนะคะป้ายประมูลป้ายนี้นะคะเฉพาะป้ายประมูลนี่นะคะขายราคาเท่าทุนเลยค่ะ 35,000 บาทนะคะ 35,000 บาทค่ะใช้แล้วรุ่งเรืองทั้งชีวิตหน้าที่การงานสุขภาพก็ดีนะคะ อ้าวนะคะป้ายประมูล 35,000 บาท คราวนี้ประเด็นสำคัญเลยนะคะคือ ราคารถนะคะ เรายังไม่ได้แจ้งราคารถนะคะ รถอีโคคาร์ NISSAN MARCH 1.2 EL นะคะ Push Start นะคะ smart key ด้วยนะคะ ปี 2010 เราขายเพียงราคาจำไว้นะคะ ราคา 239,000 บาท 239,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจนะคะ สายลมไมล์น้อยโอนไว ขายรถมือสองส่งทั่วไทย มีเล่มทุกคันนะคะ ซื้อสดซื้อผ่อนโอนได้ทันทีค่ะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สายลมสวัสดีค่ะ